โตโยต้านครธนสาขาบางบ่อมาแล้วจ้า วันนี้นะจ๊ะก็มาเสนอนะครับ โตโยต้าอันติสนะครับ 1.6 แท็กซี่ ท่านใดกำลังต้องการอาชีพเสริมออกรถน้อยๆ ผ่อนนานๆ ไม่แพงนะครับ ออกรถวันนี้นะจ๊ะ 29,000 บาท ผ่อนได้ถึง 6 ปี เนี่ยลองดู ของเรามีอะไรบ้าง วันนี้มาลองชมดู ไป